สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ Big Theater ของเรานะครับจะพาไปติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับข่าวล่าสุดของภาพยนตร์ที่หลายคนนี่รอคอยและก็ชื่นชอบกันอย่างมาก นั่นก็คือในส่วนของจอห์นวิกนะครับแม้ตอนนี้จอห์นวิก4ภาค 4 ครับยืนยันว่าจะเดินหน้าถ่ายทำในกลางปีนี้ พร้อมกับสานต่อความระห่ำล้างแค้น ทั่วโลกนะครับต่างก็เฝ้ารอการกลับมาของสุดยอดนักฆ่าจอห์นวิกที่จะกลับมาในภาค 4 นะครับโดยยังคงได้คีอานูรีฟส์ซึ่งล่าสุดครับได้มีข่าวว่าหนังภาค 4 มีแผนจะเริ่มถ่ายทำในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ และก็จะมี location ในต่างประเทศ และก็ออกจากนิวยอร์กด้วยนะครับโดยคาดว่าแชสไตเฮลสกี้ผู้กำกับคนเดิมนะครับจะกลับมาสานต่อเรื่องราวในภาค 4 แต่ในภาคนี้เปลี่ยนมือเขียนบทไม่ใช่ดีเร็กโคสตาร์ผู้ที่สร้างซีรีส์นี้ แต่ก็มีข่าวอย่างไม่เป็นทางการว่าไมค์ฟินส์จาก American Assassins Predators จะมาเขียนบทสานต่อความมันในจอห์นวิกภาค 4 แทน สำหรับจอห์นวิก 4 นะครับเรื่องราวที่เชื่อมต่อมาจากจอห์นวิก 3 จากตอนจบของจอห์นวิก Chapter 3 Parabellum ที่พลิกผันเมื่อวินสตันเลือกที่จะทรยศจอห์นพยายามสังหารเขาตามความต้องการของ The High Table แต่ฉากถัดมาก็แสดงให้เราเห็นว่าจอห์นนะครับสามารถเอาตัวรอดมาได้ และก็ถูกช่วยเหลือโดยชายที่มีชื่อว่า The Bowery King ที่กำลังวางแผนเพื่อแก้แค้นเหล่า The High Table พร้อมเสนอว่าหากตอนนี้จอห์นกำลังโกรธพวกมันเหมือนเขา ก็ให้มาร่วมมือกัน นั่นทำให้เนื้อเรื่องในจอห์นวิก 4 นี้นะครับ จะเป็นการเปิดสงครามกันระหว่าง The Bowery King กับ The High Table และ The Continental นั่นเอง คงจะต้องคอยติดตามกันนะครับ รับรองว่าภาค 4 นี้ มันหยดติงติงไม่แพ้ภาค 3 2 และก็ 1 ที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ขอบคุณการติดตามรับชม ถ้าเกิดว่าชอบข่าวคราวความเคลื่อนไหวของหนังใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ วันนี้ทีมงาน Big Theater ลาไปก่อน สวัสดีครับ